เจริญสุขสวัสดีบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ในการใช้ชีวิตของคนเรามักจะมีความเครียดเจอกับแรงกดดันต่างๆ เพราะฉะนั้นโยมวันนี้มีประโยคให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้เมื่อเกิดความเครียดเจอสิ่งที่กดดัน แรงกำลังใจที่จะทำให้เรามีกำลังในการทำงาน เพราะฉะนั้นติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน เจริญพร เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะเป็นเพียงเรื่องที่เล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี หรือว่าเรื่องอื่นๆใดๆก็ตามคุณโยม เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องยากโยม ที่เราจะปฏิเสธว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นและกำลังสร้างความลำบาก สร้างความลำบากใจให้กับเราเองและเพื่อนร่วมงานของเรา เพราะฉะนั้นโยมคนที่ทำงานจำนวนไม่น้อย ที่มักจะตกอยู่ในสภาวะ อยู่ในความตึงเครียดและกดดัน เมื่อต้องรับมือกับความผิดพลาด หรือความล้มเหลวที่เกิดจากการทำงาน เพราะฉะนั้นบางคนเลือกที่จะรับความผิดทั้งหมดไว้กับตัวเอง แต่นั่นคุณโยม มันไม่ใช่วิธีในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะปัญหามีไว้แก้ไข ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อกดดันตัวเองคุณโยม การหาทางออกที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดต่างหาก คือคำตอบของปัญหา โยมไม่แน่ว่าไม่มีใครอยากให้ความผิดพลาดอยู่กับเรานาน เมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเครียด เครียดจากการทำงาน โยมอย่าลืมบอกเจ็ดประโยคนี้กับตัวเอง แล้วญาติโยมจะรู้ว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เท่านั้นเอง หนึ่ง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคุณโยม ปัญหาต่างๆไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ มันไม่มีวันที่จะอยู่กับเรานานคุณโยม พอมันเข้ามาแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัญหาต่างๆมันอายุสั้นคุณโยม เพียงแค่หันหลังให้ เพียงแค่หันหลังให้กับปัญหาเหล่านั้น ปัญหาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้ว เพราะฉะนั้นโยมแต่การหันหลังให้กับปัญหานั้น หมายความว่าเรากำลังหาทางจัดการกับมัน โดยที่ไม่ยอมให้มันทำให้เราทุกข์ใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิ่งหนีปัญหาเพียงอย่างเดียวคุณโยม และสอง เราทำดีที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามโยมที่รู้สึกว่าความผิดหวัง อย่ามัวแต่โทษตัวเองโยม สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขคนเดียวได้ และจงมั่นใจคุณโยม ว่าไม่มีใครทำได้ดีกว่าเรา อย่าให้ความหม่นหมอง มาทำลายความเชื่อมั่นของเราคุณโยม สาม มันคือบทเรียนที่แสนวิเศษ ความผิดพลาดไม่ได้นำมาซึ่งความผิดหวังเสมอไปคุณโยม เพราะในบางครั้งปัญหาคือบทเรียนที่แสนวิเศษ มันสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผิด และสิ่งไหนคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ และโยมจงจำไว้ว่า หากเราไม่เคยทำผิดมาก่อน เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถทำได้ เราจึงควรจดจำความผิดพลาดเอาไว้เป็นบทเรียนคุณโยม เอาความผิดพลาดของเราที่เคยทำเอาไว้เป็นบทเรียน เพื่อที่เราจะได้ทำงานให้ดียิ่งๆขึ้นไป และดีกว่าเดิม สี่ ความท้าทายทำให้เราเข้มแข็งคุณโยม หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า What does not uh, kill you makes you stronger ปัญหาต่างๆโยมที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง แต่เราจะไม่มีวันรู้สึกเช่นนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะอะไรโยม เพราะเราได้เรียนรู้แนวทางและวิธีคิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เราได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดของแต่ละปัญหาคืออะไร แล้วเราต้องแก้ไขอย่างไร เมื่อปัญหาเกิดขึ้นและไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่จนมองหาทางออกไม่ได้ เราก็จะเก่งและเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่ห้า ทุกปัญหาย่อมมีทางออกคุณโยม ให้เราคิดไว้ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ให้เตือนสติตัวเองไว้เสมอว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกคุณโยม ไม่มีปัญหาไหนหรอกที่ไม่มีทางออก หรือไม่มีใครที่จะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ แต่การแก้ปัญหานั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยทันทีแต่ต้องอาศัยเวลาโยม บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุด มักจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด คือไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเร็วอย่างที่ใจเราคิดโยม เราแต่เราสามารถที่จะหาทางออกให้กับตัวเองอย่างแน่นอน ช้าบ้างเร็วบ้างขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของปัญหานั้นๆ แต่มันมีทางออกเสมอ หก เราจะไม่เดียวดายเมื่อเกิดปัญหา คิดเอาไว้โยม เราจะไม่เดียวดายเมื่อเกิดปัญหา ครั้งใดก็ตามโยมที่ที่ญาติโยมรู้สึกว่าปัญหาต่างๆมารุมเร้าในตัวเรา ให้โยมลองหันมองไปรอบๆตัวของเราเอง และเราจะพบว่ายังมีอีกหลายคนที่เคยให้กำลังใจเราอยู่ ที่คอยให้กำลังใจเราอยู่ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะตอกย้ำหรือคอยสมน้ำหน้ากับความผิดพลาดของเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานเนี่ยโยม คือกำลังใจที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นคือเหตุผล และเหตุใด เราจึงจะต้องทำงานเป็นทีมโยม เพราะเราจะได้มีคนที่คอยช่วยแก้ไขปัญหา และให้กำลังใจเรา เมื่อยามที่เราล้มเหลว หรือผิดพลาดจากการทำงาน และข้อสุดท้ายข้อเจ็ดคุณโยม ใครๆก็เจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นโยมคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด ก็คือคนที่ตายแล้วเท่านั้นโยม เพราะฉะนั้นโยมมั่นใจได้เลยว่าเราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่ต้องเผชิญกับปัญหา มีคนอีกมากมาย มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกับเรา เราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่ต้องพบเจอกับความผิดหวังความผิดพลาด และปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคุณโยม หากเราลองพูดคุยกับคนอื่นดูบ้าง เราอาจจะรู้สึกว่าปัญหาของเรา มันเป็นเพียงแค่ปัญหาเพียงแค่เล็กน้อย ไปก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นโยมท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราควรจะขอบคุณปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพราะปัญหาที่ทำให้เราได้มองเห็นมุมมองต่างๆคุณโยม ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนจากการที่เราได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน วิธีการแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่ใครคือคนที่เราไว้ใจได้ หรือใครที่คอยช่วยเหลือเรา นี่โยม เมื่อยามที่เราเกิดปัญหาใครที่ช่วยเหลือเราได้ ใครที่คอยช่วยเหลือเรา แต่อย่างน้อยที่สุดคุณโยม เราต้องไม่ตอกย้ำซ้ำเติมความผิดพลาดของตัวเองนะโยมนะ นะ แต่ต้องให้กำลังใจ โยมต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด ก่อนที่จะไปขอกำลังใจจากคนอื่น หากเราไม่สามารถที่จะให้กำลังใจเราได้ ก็คงไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสามารถทำได้อีกแล้วคุณโยม เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจ ในการทำงาน เป็นทีม การทำงาน การอยู่ร่วมกัน นะขอให้มีสติในการทำงาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอเจริญพร